สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Ikq LeBron FamilyFun อีกแล้ว
โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาจัดบ้านใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเราจะจัดเป็นธีมคริสต์มาสนั่นเอง
ใช่นอกจากจะจัดเป็นวันคริสต์มาสก็เราจะจัดเตรียมพร้อมปีใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้เราก็เลยพ่อก็สั่งไฟมา เราก็จะแต่งไฟแต่งอะไรให้มันสวยๆให้เหมือนปีที่แล้วเลยโอเค
โอเคครับ
โอเค
งั้นเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืม
กดไลค์และกดติดตาม
ให้กับ อิคคิวเลบรอนถึง 500,000 sub ด้วยนะครับทุกคนถ้ากดแล้วไปดูกันเลยไป นี่ไฟ
มีไฟ
แล้วก็จะมีไฟฉายอะไรอันนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟสีสีนะครับนี่แล้วก็จะมีพวกไฟโซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ก็เป็นหนีเชือก นี่
เขาเรียกอะไรริบบิ้นป่ะ
ริบบิ้น
หรือว่าโบ สายลุงอ๋อสายลุงใช่ใช่ใช่
นี่ อันนี้นะคะก็คือเราก็จะมีประมาณนี้แล้วเราก็จะมาตกแต่งบ้านกันนะครับทุกคนบอกเลยเนี่ยสวยแน่นอนอยากเห็นตอนเสร็จมากเลยนะป๊า
ก็ต้องรีบไปทำไง <laughs> โอเค
อ๋อใช่ใช่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันปะอย่างแรกต้องเริ่มจากอะไรก่อนนะป๊า
โอเคครับ ตัดต้นไม้ครับ
ฮะ
ตัดต้นไม้ก่อน
ให้เป็นรูปคริสต์มาสเนี่ยนะ
ไม่ใช่แค่ตัดให้มันไม่รกก็พอเดี๋ยวตัด เลบอนเมื่อยแขนนะเนี่ยเพราะว่าเลบอนเมื่อยแขนนะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
คืออย่างพ่อเนี่ยที่เขาตัดเนี่ยพ่อเมื่อยแขน
แล้วทำไมน้อง
เลบอนอีคิวเมื่อยแขนไหม
ก็เมื่อยนะกวาดกวาดอ่ะ
เพราะ แล้วเลบอนก็เมื่อยแขนเหมือนกัน
ฮะเว้ย
ชี้ตรงนู้นนี่ตรงนู้นตรงนู้น <laughs> ไม่มาช่วยเลยโอเค
เหมือนเป็นเจ้านายอ่ะคุณอ่ะ
ไม่เป็นไรเราตัดตรงนี้เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาติดไฟเราก็ซื้อไฟมา
ถอดถุงมือได้เลยนะ
ก็เราก็จะแกะไฟนี้ออกมามันเป็นไฟที่แบบสวยๆที่เขาห้อยกันนะคิว
หา ครับ
แกะแล้วก็เก็บกล่องไว้ด้วยนะคะ
โอเคเสร็จแล้วหนึ่งเส้น
เย้ ให้ 30 หลอดแบบไวมาก
โอเค ใช่เพราะเราช่วยกันไง โอเครอแป๊บ ได้
เพิ่มความยาวได้
พวกเราก็จะต่อ
แต่นี้เราเก็บเลยใช่ไหมครับ
เอาเก็บ
ไปใช้ทางนู้น
ทุกคนครับตอนนี้นะทุกคนเราก็ถึงอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้าย เย้ เราก็มีแต่เราเป็นหมา
โอเค แล้วก็เราก็จะเอาไปอันนี้ก็คือเป็นไฟม่าน
บอกเลยว่า พอถ่ายรูปนี้โอ้โหลายตาแน่นอนเพราะนี่ไฟ3อันติดต่อกัน
อันนี้ไม่ต้องเสียบปลั๊กใช้
ใช่
พลังงาน
แต่ไฟอันนี้มันไฟมันเริ่ม
มันไม่ได้สว่างเพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้กะจะเอามาห้อยกับต้นไม้
โอเคมาเริ่มการประกอบได้ อ๋อนี่ไง นี่ทุกคน
เอาแหลมๆไว้ตรง
แล้วก็เอาแหลมๆไว้ตรงรูระหว่างรูอะ ดูแล้ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ครับทุกคนคืออันนี้มันสามารถปรับความสว่างได้ก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ
ที่สองหน้า
นี่
<laughs> เนี่ยวะ
ตอนนี้เราก็ กำลังใช้ไฟ หลอดโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ เราจะพันรอบต้นไม้ต้นนี้
โอเคนะครับทุกคนป๊าตอนนี้เราก็ได้เตรียมอะไรเสร็จแล้วป๊าอยากเห็นความสวยแล้ว
ไม่อันนี้ก็แค่ติดเนี่ยเราพันรอบต้นไม้เห็นไหม
อ๋อใช่
ให้ต้นไม้มันมีแบบสีสันอะไรเงี้ย
แต่บอกเลยวันนี้ยุ่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นี่
ว้าว
สวยไหม
ใหญ่ไหมคะพ่อ
อ๋อดวงใหญ่
ม่านเนี้ยสวยมากเลยอ่ะ
เพราะว่ามันเข้ากับพื้นหลังของบ้านเรามากนี่ ว้าว โอ้โห ยังเจ็บ
สวยไหม
โอ้โห สว่างอ่ะทุกคนแบบเฮ้ยบรรยากาศมันได้เลยนะมันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบที่กินหมูกระทะ VIP
คืออันนี้มันสวยเพราะมันเป็นไฟ7วัตต์มันเลยสว่างกว่าเดิมก็คือปกติเราใช้ 3-5 วัตต์อ่ะมันก็สวยนะ แต่อันนี้มันสวยไม่พอมันสวยกว่าเดิมอีกเพราะมันสว่าง
แบบเป็นอีกแนวหนึ่งอ่ะ
ใช่ดูสิ
คือแบบ เฮ้ยหน้ากลางเต็นท์นอนอ่ะ
ใช่ต้องนอนเต็นท์ใช่ไหม ไม่พอเราปิดตรงนั้นต้นไม้ก็จะสวยไง เดินเข้ามา ก็จะเจอแบบนี้นะครับสวนเรา
เข้ามาไหนดูนี่บ้านคือบอล นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็จัดเสร็จแล้วใช่ไหมเลบอนไปอาบน้ำรอเลยเหรอ
ใช่
ไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านใน ไป นี่เข้ามาดูก็จะมีไฟสีสันที่เราจัดเอาไว้นั่นเอง อ๋อไฟดอกไม้นู่น
ไม่ไฟรูปหัวใจ
อ๋อใช่เดินเข้ามาอีก
เป็นไฟ
นี่ก็จะเจอตรงนี้เป็นชิงช้านะครับแล้วก็จะมีเต็นท์แล้วก็มีที่กินนะครับตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนี่
ทำเป็นแบบนี้นะ
อ๋อใช่อันนี้เขาเรียกว่าสายลุงก็คือนะครับเราก็จะจัดเผื่อวันปีใหม่แล้วก็วันเด็กด้วยนะทุกคนก็คือเราก็จะมาจับฉลากกับเพื่อนๆตรงนี้เลยใช่ไหมละบอล
คือทุกปีเราจะจัดอย่างนี้ทุกปีใช่ไหมครับ
นี่ ใช่จะแบบนี้ทุกปีเลยครับเราก็มาแลกของขวัญกันนั่นเองก็คือถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe คนละหนึ่ง Subscribe นะจะได้พลาดคลิปใหม่จาก EQ
บ๊ายบาย
Family Fun นั่นเองสำหรับนี้ลาครับสวัสดีครับบ๊ายบาย จัดบ้านอย่างสวยเลยไปแยกย้าย